สวัสดีค่ะ ปาลิดาพยากรณ์ก็กลับมาพบกันกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามาทำแรนดอมกันเนาะในหัวข้อที่ว่าชีวิตรักหลังจากนี้ไปของเพื่อนๆจะเป็นยังไงนะคะ ก็ไม่มีอะไรหรอกมันเป็นหัวข้อ บรรเทาและบันเทิงนะเรามาลองดูกันว่ามันจะตรงกับเพื่อนๆคนไหนบ้างตรงมากตรงน้อยอย่าคิดมากกันนะคะก็เหมือนเดิมนะอยากจะให้เพื่อนๆ เอ่อคิดซะว่ามันเป็นการแบ่งเบาความรู้สึกซึ่งกันและกันและกันนะคะหากใครยังมีความทุกข์ความไม่สบายใจหากการเล่าเรื่องหรือบอกกล่าวในไพ่นี้ จะช่วยให้เพื่อนๆรู้สึกเบาบางลงไปได้ทางผู้จัดก็จะยินดีเป็นอย่างมากนะคะส่วนใครที่มีความสุขและเราเปิดไพ่ออกมาพลังงานของไพ่ดีมากๆตรงกับพลังงานของคุณเราก็จะดีใจมากๆเลยก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับทุกๆบททุกๆตอนของการใช้ชีวิตนะอ่าสำหรับวันนี้นะคะเรามาดูกันนะว่าชีวิตรักหลังจากนี้ของเรานะจะเป็นยังไงนะคะก็เหมือนเดิมนะคะขอให้เพื่อนๆนะส่งจิตส่งใจมาที่ไพ่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าตอนนี้พลังงานของเพื่อนๆเป็นยังไงนะคะขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะขออนุญาตเช็คพลังงานของเพื่อนๆที่เข้ามาดูไพ่ก่อนนะคะ ไฟออฟรอดนะ เพื่อนๆอาจจะมีความรู้สึกยุ่งยากใจคับข้องใจไม่เข้าใจหรืออาจจะรู้สึกสับสนในความคิดของตัวเองเอ๊ะจะเอายังไงจะ ไปต่อจะพอแค่นี้หรือเปล่าคะตอนนี้นะเหมือนกับเพื่อนๆเองก็อยากจะมีอยากที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับตัวเองกับความรักกับชีวิตนะคะแต่ มันน่าจะเป็นเรื่องของความรักหรือมีอะไรดีๆนะที่เพื่อนๆอยากจะเริ่มต้นนะคะโอ้แน่นอนไพ่ออกมาย้ำเตือนว่าต่อไปนี้นะคะหรืออาจจะเป็นช่วงหลังจากนี้ไปนะเพื่อนๆมีโอกาสที่จะเริ่มต้นนะคะ เริ่มต้นกับความรักดีๆความรู้สึกมีคนมามอบความรู้สึกดีๆให้กับเพื่อนๆอยากดูแลอยากห่วงใยอยากใส่ใจอะไรประมาณนี้นะก่อนหน้านี้นะหากเพื่อนๆทะเลาะเบาะแว้งกับใครอยู่หรือว่ามีปัญหากับใครอยู่นะคะพลังงานของไพ่หน้าไพ่บอกออกมาว่าเพื่อนๆนะจะได้มีการเริ่มต้นใหม่เป็นไปได้ว่าอาจจะมีการ ปรับความเข้าใจมีการพูดคุยเพื่อมาเริ่มต้นสะสางในสิ่งที่มันไม่เข้าใจกันนะคะแล้วมามอบความรักความรู้สึกดีๆให้กันก็เป็นไปได้นะคนคนนั้นของเพื่อนๆนะคะอาจจะเป็นคน ที่มีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงไม่ว่าจะเป็นบุคลิกท่าทางการใช้ชีวิตการเลี้ยงดูนะหรือแม้กระทั่ง ลักษณะภายนอกนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ดูมีความมีอีโก้สูง มีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงนะ แต่ว่าสำหรับเพื่อนๆแล้วนะ เขาก็จะเป็นฝ่ายที่จะยอมอ่อนข้อแล้วก็เข้าหาเพื่อนๆนะคะ ตัวเขาเองนะ เขาอาจจะมีความเป็นเด็กที่มีความคิดเป็นของตัวเองค่อนข้างมากนะคะ ถ้าคนคนนี้นะมีพลังงานของคนที่อายุจะมีพลังงานของคนที่มีอายุน้อยกว่าเพื่อนๆ แต่มีความมั่นคง มั่งคั่ง ความรับผิดชอบ ดีนะคะ คิดช้าทำช้านะคะ แล้วก็หากเคยมีการนิ่งเงียบ การไม่ถูกใจกันไม่เข้าใจกันหลังจากนี้ไปนะคะ จะมีอะไรดีๆเข้ามานะ จะมีการมอบความรักความรู้สึกดีๆให้กันและกันนะคะ ความสับสนวุ่นวาย ความไม่มั่นใจ อะไรต่างๆจะดีขึ้นนะ เพื่อนๆจะได้รับ เพื่อนๆจะไม่มีพลังงานของการได้อยู่คนเดียวโดดเดี่ยวแล้วนะคะ จะมีการร่วมใช้เวลากับใครคนใดคนหนึ่ง อาจจะมาในลักษณะของการเป็นเพื่อนกันมาก่อน คนที่รู้จักกันมาก่อนนะคะ ได้มาใช้เวลาใช้ เขาเรียกอะไร ปาร์ตี้สังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ร่วมพูดคุยปรึกษาหารือกันในหลายๆเรื่องก็เป็นไปได้นะ จะไม่มีการ ทะเลาะเบาะแว้งนะ ไม่มีการเอาความเป็นตัวของตัวเองมาเป็นหลักมายึดนะคะ หลังจากนี้ไปนะ จะมีการได้ตัดสินใจนะคะ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยกันและกัน ด้วยแบบด้วยดีๆอ่ะ คือหมายถึงว่าเริ่มต้นใหม่ด้วยกัน เออ แล้วมันก็ดีขึ้นนะคะ คนคนนี้นะ บอกเลยว่าพลังงานน่าจะเป็นคนใหม่ๆนะคะ คำว่าคนใหม่ๆในที่นี้อาจจะเป็นคนที่เคยคุยเคยพบเคยเจอคนที่มีอายุแตกต่างกัน แต่มันมีการไม่ได้คอมมิตเมนต์กันมาก่อนหน้านี้ เป็นไปได้นะคะ คนที่ไม่เคยชัดเจนในความรู้สึกกับเพื่อนๆ แต่หลังจากนี้ไปนะคะ เขาจะชัดเจนแล้วนะ เอ่อ มีพลังงานของคนต่างชาติต่างภาษา The Emperor ขึ้นนะคะ เอ่อ จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความเป็นผู้ใหญ่ค่อนข้างสูงนะคะ เป็นคนที่นิ่งๆอ่ะ ไม่แสดงออกในเรื่องของความรู้สึก มีความรับผิดชอบค่อนข้างมาก หรือทำอะไรหลายๆอย่างนะ จนบางทีเพื่อนๆอาจจะขัดใจสักนิดสักหน่อยว่า เอ๊ะ คิดยังไง รู้สึกยังไง ทำไมไม่แสดงออก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คนคนนี้บอกเลยนะ จริงๆแล้วเขามีหัวใจนะคะ เป็นคนมีหัวใจนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาตัดสินใจหรือว่าได้เลือกแล้วนะคะ คนคนนี้จะรักแล้วก็ดูแลคนของเขาได้เป็นอย่างดีนะคะ พลังงานของราศีเมษได้นะ คนคนนี้ก็จะเป็นคนค่อนข้างขี้หึงขี้หวง <laughs> นะ เออ แล้วก็ค่อนข้างที่จะจริงๆตอนนี้ถามว่าเขารู้สึกยังไงด้วยเนี่ย ก็บอกได้เลยว่าตัวเขาเองเขาก็มีความยึดติดกับความรู้สึกที่มีต่อเพื่อนๆเหมือนกันนะคะ เพราะเพื่อนๆนะ คือผู้หญิงคนเดียวที่อยู่ใน ใน ในความรู้สึกเขาอะ ชัดเจนอยู่ในความรู้สึกเขานะคะ เป็นคนที่เขาแบบมีความรู้สึกแบบ ปฏิเสธไม่ได้ว่าหัวใจเขาค่อนข้างที่จะมั่นคงกับเพื่อนๆ แล้วก็ซื่อสัตย์นะ ต่อให้เขามีใครเข้ามาหรือว่าตัวเขาเองเนี่ย เขาก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ มีออร่าหน้าตาดีอะไรประมาณนี้ อาจจะมีคนเข้าหานะคะ แต่สุดท้ายแล้วปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าหัวใจต้องการใครนะคะ แล้วก็ตัวเขาเองเขายังอยากที่จะพยายามนะ เนี่ยหน้าไพ่ว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งกัน กันไม่เข้าใจกันนะคะ แต่เขายังอยากที่จะมีความพยายามและยังอยากที่จะสร้างความสัมพันธ์นี้ต่อไปนะคะ แล้วตัวเขานะคะก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะทำงานดี อืม เป็นคนที่มี passion ในการทำงานนะ passion กับคนรอบข้างนะคะ เป็นที่สนอกสนใจนะของคนรอบข้างด้วยนะคะ Temperance นะ บอกเลยว่าคนคนนี้นะคะ อาจนี่แหละ เหมือนที่บอก อาจจะเคยรู้จักกันมาก่อน อาจจะเคยวนเวียนในชีวิตของเพื่อนๆ แต่ไม่ได้คบ ไม่ได้ commitment นะคะ จะเป็นประมาณนี้นะ นี่คือพลังงาน ของเพื่อนๆ ณ ปัจจุบันและในอนาคตนะคะ อ่ะ เรามาดูกัน แล้วความรักหลังจากนี้นะคะ ความรักหลังจากนี้ของเพื่อนๆจะเป็นยังไงนะคะ ขอไพ่ช่วยบอกด้วยนะคะ ความรักความสัมพันธ์หลังจากนี้จะเป็นยังไง ขอไพ่ช่วยบอกด้วยนะคะ โอ้ ออกมาสอง อืม จริงๆนะ บอก บอกเลยว่าพลังงาน <coughs> ความรักหลังจากนี้ไป <laughs> ฮะ ทำไมล่ะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ มันจะมี Eight of Cup Eight of Cup มันมีการหันหลัง แสดงว่าคนคนนั้นของเพื่อนๆตอนนี้กับเพื่อนๆเนี่ยจะไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารกันนะคะ นะ เป็นคนที่ห่าง นิ่ง ไม่ได้ติดต่อสื่อสาร เป็นคนที่ ต่างเคยรู้สึกดีๆ แต่ว่าณเวลานี้นะคะ นิ่งเงียบหายไป นะคะ เหมือนหันหลังให้เพื่อนๆนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วนะ ตอนนี้นะ เขาอาจจะมีความรู้สึกว่า เขาอะอยาก คือเขาอะรู้แหละว่าความรู้สึกเขาที่มีต่อเพื่อนๆนะคืออะไรนะคะ เขายังอยากที่จะมามอบความรักความรู้สึกดีๆให้ แต่ไม่ติดต่อสื่อสาร ไม่มีการพูดคุยจริงๆนะคะ แต่ความรู้สึกเนี่ยบอกเลยว่ามันมากล้นหัวใจจริงๆนะ อืม แล้วก็คิดเยอะด้วยอ่ะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนคิดเยอะนะคะ แล้วความรู้สึกที่มีต่อเพื่อนๆเนี่ยค่อนข้างมาก นะ แต่เขาจะมีพลังงานเศร้าๆอ่ะ อืม เขาเศร้านะคะ เขาอยากให้เพื่อนๆโอบกอด อยากให้เพื่อนๆปลอบใจนะ หากตอนนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้พูดไม่ได้คุย สามารถที่จะติดต่อสื่อสารเพื่อที่จะไปให้พลังงานดีๆให้กับเขาได้นะคะ ดูเขาเหมือนมีความเศร้าๆอยู่อะ เออ แล้วก็คิดมากด้วยอะไรเงี้ย คิดไปเยอะฟุ้งเฟ้อในความรู้สึกของตัวเองค่อนข้างมากนะ แต่ภายนอกคือความนิ่งเงียบแล้วก็หันหน้าไปทำงานนะคะทำเงินให้กับตัวเองนะคะ แต่บางครั้งก็มีความรู้สึกว่าอยากที่จะตัดสินใจกระโจนโผดผาดมาหาเพื่อนๆเลยก็เป็นไปได้นะคะ แต่ว่าเอาจริงๆคนคนนี้มีพลังงานของคนทางไกลนะคะ เขาไม่ได้อยากที่จะนิ่งเงียบใส่เพื่อนๆหรอกนะ ต่อไปนี้นะ ต่อไปอาจจะมีการได้พูดได้คุยได้สื่อสารกันจริงๆล่ะค่ะ คนคนนี้มีพลังงานที่อยู่ทางไกลนะ มองเพื่อนๆอยู่ไกลๆ ห่วงอยู่ไกลๆ ไม่สามารถที่จะพูดหรืออะไรได้ เป็นไปได้ว่าคนคนนี้อาจจะ ชอบที่จะแสดงออกในเรื่องของภาษากายมากกว่าการสื่อสารนะคะ แล้วบอกเลยนะ คนคนนี้ของเพื่อนๆนะคะ เขาอะ รู้สึกมี passion กับเพื่อนๆมากนะ เขามั่นใจแหละ เออว่าใครคือผู้หญิงคนเดียวที่นั่งอยู่ในหัวใจเขานะคะ และใครคือคนที่เขาต้องการ แต่ยิ่งคิดแล้วยิ่งเครียดนะ เออ รู้สึกอย่าง แสดงออกอย่าง เหมือนปิดบังซ่อนเร้นความรู้สึกของตัวเองอยู่นะคะ แต่ว่าหลังจากนี้ไปนะ มันอาจจะมีความรู้สึกว่า มันจะค่อยๆคคลายความอึดอัดคับคับข้องใจนะคะ ต่อให้รักมากขนาดไหนนะ สิ่งที่เขาแสดงออกหรือสิ่งที่เขาสื่อสารพูดคุยกับเพื่อนๆนะ มันก็ยังจะมีความ มี limit อะเออ ไม่ได้รู้สึกแบบ อย่างสมมติว่ารู้สึก แปดสิบ อาจจะแสดงออก หกสิบ อะไรประมาณนี้ค่ะ อืม แล้วก็ ตัวเขาเองอะค่ะ จะพยายาม action หรือทำอะไรให้มันเร็วขึ้น นะ จากที่เป็นคนทำอะไรช้าๆ คิดช้า ตัดสินใจช้านะคะ บางทีแต่ก่อนนะ เขาอาจจะรู้สึกเหมือนเขาอยากจะให้วันเวลาช่วยในการตัดสินใจพิจารณาหรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าพอถึงเวลาตอนนี้เขากลับมีความรู้สึกว่า มันไม่ มันไม่ไปหน้ามาหลังสักทีอะเออ แล้วมันทำให้เขาเกิดความอึดอัดใจ ต่อไปนี้นะ เขาจะไม่คิดแบบนั้นแล้วนะคะ เขาจะไม่ให้ความอึดอัดคับข้องในหัวใจของเขานะ มาเป็นอุปสรรคในการที่จะ เอ่อเข้ามาหาเพื่อนๆนะคะ คือตัวเขาเองอ่ะ เขาก็ รู้สึกกับเพื่อนๆค่อนข้างมากอยู่แล้วนะคะ เขาจะมาให้ความยุติธรรมนะ บางทีมันอาจจะเป็นความเห็นอกเห็นใจกันด้วยแหละนะคะ ที่แบบเออเพื่อนๆแสดงอาจจะเป็นเพื่อนๆแสดงออกอยู่ฝ่ายเดียวอะเออจนเขารู้สึกสงสารและก็อยากจะให้ความยุติธรรมกับเพื่อนๆนะคะ ตัวเขาเองนะ เขาจะกลับมาชัดเจนนะคะ บอกเลยนะ คนคนนี้จะกลับมาชัดเจน อยากสร้างความสัมพันธ์ที่ดีมั่นคงนะคะ มีความปรารถนาดีที่จะสร้างครอบครัว เอ่อแล้วก็ ความรู้สึก ดีๆให้กับเพื่อนๆนะคะ นี่คือความรักที่เพื่อนๆจะได้เจอในอนาคตนะคะ ก็คือความรักที่ชัดเจนนะสำหรับใครที่มีกรณีกับ คนเก่าๆอยู่นะคะ เพื่อนๆก็จะมีโอกาสได้กลับมา ปรับความเข้าใจกันนะ หากคนคนนี้คือคนที่ใช่อยู่เพื่อนๆก็ใช้โอกาสนี้ให้เกิดประโยชน์นะคะอ่ะเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานของคนที่จะเข้ามาเป็นยังไงคะ เรามาดูกัน บางคนอาจจะเป็นคนเก่าก็เป็นไปได้นะคะ อาจจะเป็นคนในอดีตชาติก็ได้นะ อาจจะเป็นคนเก่าที่เคยห่างหายกันมาก่อนก็ได้นะคะอ่ะไพ่ออกมาแล้วแหละ เออ เป็นคนที่แบบ อาจจะเป็นคนดูเหมือนมีตัวเลือกเยอะนะคะ คนคนนี้นะ อาจจะเป็นคนดูมีเสน่ห์ มีตัวเลือกเยอะนะ มีคนเข้าหาเยอะ หรือตัวเขาเองอ่ะ เขาก็มี option ในชีวิตค่อนข้างมากนะคะ เป็นคนที่เคยผิดพลาด เสียอกเสียใจผิดหวังในความรักมาก่อนนะ เป็นคนที่มีอดีตนะคะ อ๋อ มันเลยทำให้เขาคิดช้า ตัดสินใจช้า เราก็ต้องเข้าใจเขาด้วยเนาะ อืม แล้วยังไงต่อคะ เป็นคนที่สับสนวุ่นวายในตัวเอง นะ เออ ตอนนี้เขาอาจจะช้า เพราะว่าเขาอาจจะ ทะเลาะกับตัวเขาเองอยู่นะ จริงๆด้วยเพื่อนๆ ไพ่ออกมาตอกย้ำมากว่าเขาเป็นคนที่สับสนมีทิฐิในตัวเอง เป็นคนแบบดื้อค่ะ ยังไม่ได้ยอมรับความรู้สึก ของตัวเองได้อะไรประมาณนี้ อ่ะ แล้วยังไงต่อขอไพ่ช่วยบอกด้วยนะคะ คนคนนี้จะเป็นพลังงานแบบไหน อืม เป็นคนที่มีความมั่นคงในหน้าที่การงาน นะคะ เป็นคนที่มีความมั่นคงในหน้าที่การงานนะ หรืออาจเป็นไปได้ว่าที่เขามี option อะไรมากมาย เพราะว่าเขามีความมั่นคงในการเงินการงานในฐานะของเขาอาจจะยังไม่ได้ แต่สำหรับตัวเขาแล้วเขาอาจจะยังไม่ได้รู้สึกพึงพอใจใน ความมั่นคงที่เขามี เขาอาจจะอยากมีมากขึ้นเพื่อเพื่อนๆนะคะ เนี่ยค่ะ อยาก อยากมอบความรักความรู้สึกดีๆให้กับเพื่อนๆ ถือถ้วยไว้ในมือนะ เออ เป็นความรู้สึก เป็นหัวใจที่ ที่ ที่อยากมอบให้นะ หรือไม่ก็ถือไว้ ถือไว้แบบ แล้วก็ยังคิดอยู่นะ คนคนนี้ อืม Nine of Swords นะคะ เป็นคนที่ แคล่วคล่องว่องไว มีพลังงานของธาตุไฟนะ เมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นคน มี passion ในตัวเองนะ passion ในการทำงานค่อนข้างสูงนะ หลังจากนี้ไปนะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตามนะ หากเขายังไม่มั่นใจในความรู้สึกนะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ รับรองว่าเขาจะได้รู้แล้ว แล้วเพื่อนๆนะตั้งรับให้ดีเถอะ เพราะว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วด้วยนะคะ มันจะมีการมาติดต่อสื่อสารนะ แปดไม้นะคะ Three of Pentacles เห็นไหม มาติดต่อสื่อสารมา เอ่อ เขาเรียกว่า มา ซ่อมแซมมาเพิ่มเติมนะคะอ่ามีแปดถ้วยมาด้วยเออคนที่เคยหันหลังให้นั่นแหละคนที่เคยหันหลังให้กับเพื่อนๆนั่นแหละค่ะคนคนนั้นแหละค่ะที่เดินไปในวันที่มาทำให้เพื่อนๆรู้สึกมืดมิดในความรู้สึกอะไรประมาณนี้พังกระจาย นะเออจะกลับมาติดต่อสื่อสารมาพูดคุยมาปรับความเข้าใจนะคะมาจูนอ่ะเขาเรียกว่าได้มีโอกาสที่จะได้กลับมานะคะคนเก่าๆที่เคยสร้างรอยแผลเป็นให้เพื่อนเพื่อนนะเออแล้วก็ความรู้สึกหนักหน่วงมันจะหมดไปแล้วนะคะต่อให้หนักหน่วงแค่ไหนนะแต่ว่าบอกไว้เลยว่าไม่เหือดแห้งนะคะความรู้สึกยังมีนะแล้วก็มีมากด้วยนะคะ มีโอกาสนะคะที่จะ เป็นพลังงานของคนที่มีอายุน้อยกว่าห่างไกลกันต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ Three of Cups นะคะจะได้ใช้เวลาร่วมกันนะมีความสุขปาร์ตี้สังสรรค์นะคะเนี่ยเพราะคุณคืออะไรที่อยู่ในความชัดเจนมั่นคงนะต่อให้ห่างหายกันไปก็ยังรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ต้องการปิดจบด้วย The Sun นะคะ The Sun คือความรักความสุขสมบูรณ์ความอบอุ่นในหัวใจนะหลังจากนี้ไปนะคะเพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะคะว่า จะเป็นยังไงจะดีไหมจะอะไรแบบนี้ไม่มีนะคะการกลับมาของเขานะมันจะค่อนข้างที่จะชัดเจน แล้วก็ มาแก้ไขในส่วนที่มันเคยขาดหายไปนะคนคนนี้มีพลังงานของต่างชาติต่างภาษาจริงๆนะคะ คนห่างไกลคนที่มีชื่อเสียงในวงสังคมของเขาคนที่มีพลังงานของ อายุน้อยกว่านะใต้สำรับมาเปิดปิดท้ายด้วยว่า The Chariot นะคะคนที่มีความแตกต่างนะแตกต่างจากเพื่อนๆแต่ความแตกต่างนี้มันคือความลงตัวนะคะเมื่อได้มีเวลาเรียนรู้แล้วก็ปรับความเข้าใจกันนะคะเป็นไพ่ของการเดินทางอ่ะเออมันต้องเดินทางมามันต้อง มีอุปสรรคปัญหาระยะทางการเวลานะความแตกต่างนะคะคนคนนี้ของเพื่อนๆจะมีพลังงานแบบนั้นนะคะแต่ยังไงก็ตามนะคะอะไรก็ตามที่มันยังติดขัดคับข้องใจอยู่นะคะมันจะถูกแก้ไขปลดปล่อยตรงนั้นนะมันจะชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะอืมนี่คือพลังงานของคนที่จะคร่าเอ้ยที่จะเข้ามานะในความรักมา เป็นความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆในอนาคตนะคะอ่ะเรามาดูกันแล้วไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรคะ ไพ่กระจัดกระจายมากเลยออกมาสี่ใบนะ เอาหมดเลยละกัน ไพ่อยากบอกว่า โอเค มันถึงเวลาของ มันถึง มันคือโอกาสของเพื่อนๆแล้วนะ แล้วมันก็อยู่ที่เพื่อนๆด้วยนะคะ ว่าเพื่อนๆจะคิดแล้วก็ตัดสินใจยังไงนะคะ ถ้าไม่ชื่อ ถ้าตัดสินใจไม่ได้นะ ลองนะ มีสมาธิ ลอง นั่งสมาธิ ลองถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาเราลองดูก็ได้ Angel ที่ดูแลรักษาเราอยู่นะคะ เอ่อ อาจจะได้คำตอบที่ดีนะคะ แล้วก็ มันใกล้ๆนี้แหละ เออ ในอนาคตใกล้ๆนี้นะ สิ่งที่เพื่อนๆรอคอยอยู่จะมานะคะ ปิดท้ายด้วยถึงเวลานะคะ ที่เพื่อนๆจะหันกลับมาดูแลตัวเองนะ เมื่อกี้บางทีความเครียด ความกังวลใจอาจจะทำให้เพื่อนๆมองข้ามในสุขภาพกายสุขภาพใจของตัวเองนะคะ สำคัญที่สุดเลยนะ หันกลับมาดูแลตัวเองนะคะ เพื่อเพิ่มความงามจากภายในสู่ภายนอกนะคะ รอรับพลังงานดีๆ สิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามานะ ไพ่นางฟ้าบอกแบบนี้นะคะ อ่ะ เราเรามาดูกันว่า Romance Angel อยากบอกอะไรเพื่อนๆบ้างคะ โอ้โห ออกมาแล้ว อ่ะ Free yourself นะคะ ขอให้เพื่อนๆนะ ปลดปล่อยตัวเองออกจากพันธนาการทั้งหมดทั้งมวลที่เพื่อนๆมีนะคะ อะไรก็ตามที่มันเป็นเกาะเป็นหลักเป็น เอ่อ เป็นจุดยึดที่ให้เพื่อนๆย้ำคิดย้ำทำในสิ่งที่มัน เอ่อ ทำร้ายตัวเองแบบนี้นะ ขอให้ปลดปล่อยตรงนั้นนะคะ เอ่อ playfulness นะ เอ่อ ต่อไปนี้นะ เพื่อนๆอาจจะได้กลับมาเป็น สิบสี่ ครั้ง มีพลังงานของความสุขความสนุกสนานนะคะ make the effort นะ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องใช้ความพยายามกันหน่อย หรือมันต้องพยายามกันมาก่อนแล้วว่ามันถึงจะประสบความสำเร็จอะไรประมาณนี้นะคะ บอกไว้เลยนะ past life relationship นะคะ อาจจะเป็นใครคนใดคนหนึ่งนะในอดีต ที่ผ่านมาในชีวิตของเพื่อนๆ คนที่เพื่อนๆเคยรู้จักนะ ณ วันนั้นมันอาจจะไม่ได้ commitment กัน อาจจะมีการเดินจากแยกห่างกันไปนะคะ แต่อยากจะบอกว่าคนคนนี้แหละจะกลับเข้ามา นี่คือพลังงานของคนที่จะเข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆนะคะ หรือเป็นไปได้นะว่าอาจจะเป็นคนในอดีตชาตินะ สำหรับใครที่ไม่เคยมีคู่กรณีเลยนะคะ เมื่อพบเมื่อเจอคนคนนี้นะ มันจะรู้สึกแบบ เหมือนเคยรู้จักมาก่อน เหมือนผูกพันกันมากนะ มันอาจจะรู้สึกแบบลึกซึ้งในความรู้สึกจนอธิบายไม่ถูกนะคะ คนคนนี้นะคะมีความแตกต่างนะ เชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมนะคะ religion factor นะ มีอะไรหลายอย่างปัจจัยหลายอย่างที่มีความแตกต่างกันนะ ตั้งแต่การเลี้ยงดูการใช้ชีวิตเห็นไหมบอกแล้วนะคะ บางทีตั้งแต่ เขาเรียกว่าข้างในเลยการ ปลูกฝังมาความคิดของเขากับเราอะแตกต่างกันมากๆเลย และบอกด้วยว่าใต้สำรับเป็น Keep an open mind เปิดใจและรู้จักที่จะเรียนรู้ในการให้อภัยกันและกันนะคะ การเรียนรู้การเปิดใจในความแตกต่างที่ผ่านมานะ ไม่ว่าจะเป็นความแตกต่างจากความคิดการใช้ชีวิตหรือวัฒนธรรมของเขาการเลี้ยงดูของเขานะคะ มันอาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดในอดีตที่ผ่านๆมานะ ก็ขอให้ นี่แหละให้อภัยนะ เรียนรู้ที่จะให้อภัยนะคะ แล้วก็เปิดใจ ที่จะทำความเข้าใจในความต่างในครั้งนี้นะคะ และนี่ก็คือความรักหลังจากนี้ที่เพื่อนๆจะได้พบได้เจอนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเล็กๆนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่มีข้อความมีคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจกันเสมอๆเลยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีให้กับผู้จัดจริงๆค่ะ แล้วก็สัญญาว่าจะทำคลิปนะต่อไปเรื่อยๆให้กับเพื่อนๆนะคะ เหมือนเดิมนะ จุดประสงค์นะคือเพื่อบรรเทาและบันเทิงนะคะ หากเพื่อนๆคนใดนะ มีปัญหาส่วนตัวอยากพูดอยากคุยอยากปรึกษานะคะ ก็จะติดต่อได้ตาม ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ใต้คลิปนะคะ ให้ไว้ก็แอดไลน์มาลองปรึกษาพูดคุยกันดูนะคะ เราอาจจะช่วยแก้ปัญหาด้วยไพ่ guideline ด้วยไพ่เรามาดูกันนะคะ ก็เหมือนเดิมนะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอนะ เก็บแรงไว้แล้วก็เพื่อที่พรุ่งนี้จะได้มีแรงแล้วก็ไปสู้กันใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรอะไรก็ตามขอให้เพื่อนๆรู้ว่ามันคือ บทบาทหน้าที่ที่เราจะต้องเรียนรู้แล้วก็พัฒนากันต่อไป แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆเสมอนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะ นอนหลับฝันดีแล้วก็มีความสุขนะคะ พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้นะคะ ราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ